อีกข่าวหนึ่งครับงานนี้นะต้องบอกเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีนะของพี่น้องชาวลาวกับฝั่งเขมรนะครับนะต้องบอกว่า win-win กันเลยนะครับนะใครที่เป็นสายส่งออกหรือติดตามเรื่องโลจิสติกต้องฟังทางนี้ครับเพราะเขมรหรือกัมพูชาครับเขาเจอทางลัดในการส่งสินค้าไปจีนแล้วแบบไม่ต้องไม่ต้องอ้อมเรือให้นานอีกต่อไปครับแต่เขายืมทางของสปปลาวครับนะผ่านเข้าไปหาจีนครับล่าสุดครับนะมีข่าวตากจากกรุงพนมเปญครับนะเมื่อนายกเอ่อเมื่อรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของกัมพูชาแล้วก็ของลาวเขาก็ได้จับมือลงนามตกลงร่วมกันเพื่ออนุญาตให้กัมพูชาใช้เส้นทางคมนาคมในลาวเป็นทางผ่านในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรส่งตรงไปยังจีนเลยครับงานนี้ครับถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของการขนส่งครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยถ้าขนส่งทางเรือต้องใช้เวลา สิบถึงสิบห้า วันครับแต่ถ้ายิงยาวผ่านลาวขึ้นรถไฟลาวจีนจะเหลือเพียงแค่ สี่ถึงห้า วันเท่านั้นประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับงานนี้โดยเส้นหลักเส้นทางหลักที่จะใช้ครับก็คือด่านหนองนกเขียนนะครับฝั่งลาวเชื่อมต่อกับด่านตราเปรียงเกรียนนะครับฝั่งกัมพูชานะซึ่งจะมีทางหลวงเชื่อมยาวไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์จุดเริ่มต้นของรถไฟความเร็วสูงนั่นเองครับนอกจากนี้นะเขาก็ยังมีการร่วมมือกันนะพัฒนาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งปุ๋ยจากลาวไปขายยังกัมพูชาด้วยก็เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับเรียกว่างานนี้จับมือแน่นเลยแข็งแกร่งที่สุดในย่านอินโดจีนเลยครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ